วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากพายุไต้ฝุ่นเก ปีที่ 35 ณ ศาลซำจายแปะกง หาดภราดรภาพ หมู่ที่ 4 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10:30 น.นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมแสดงความยินดีกับนายอภิชาติ สาราบัน มาปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ณ บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัด ศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร เวลา 13:30 น.นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมประชุมติดตามและขับเคลื่อนการจัดงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายอภิชาติ สาราบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 7/2567 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 น.ถึง 11 น.นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ร่วมโครงการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาจะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน 15 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 205 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 100 ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 1,425 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 248 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 1,175 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 12 คน สัญชาติลาวจำนวน 7 คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน 1 คน